สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้กะ พาขึ้นภูเลาะป่าคือเก่าค่ะล่ะค่ะ กะเบิ่งดูค่ะอากาศ มีแต่หมอกค่ะ ทั้งหมอกทั้งฝนลิ้นค่ะ กะบ่รู้ว่าจะพกความหมานหน่อยหลายส่ำใดดอกเนาะค่ะกะพ่อคนมาหลายอยู่ค่ะ ค่ะไปค่ะ ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ ว่าสาวอังคารจะพกความหมานหน่อยหลายส่ำใดค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันจ้า เห็ดตะไคร้ค่ะ โอ้ค่ะอีกดอกหนึง ไม่ทับ อยู่พุ่นค่ะเดี๋ยวสาวอังคารสิยกไม้ออกก่อนเนาะ โอ้โห โอ้ดอกไงอยู่เด้อค่ะนี่ คันไม้ประทับเนี่ยบ่เหลือค่ะ บ่เหลือฮอดสาวอังคารค่ะ คนไต่สิมาเห็นก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เห็ดก็แดงค่ะ ฝนแห้งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฝนแห้งยังคักแล้วโอ้โทรศัพท์ก็เปียก สามดอกค่ะ จุ่มกันอยู่ค่ะ เก็บเก็บค่ะ หาหมองอื่นต่ออีกนะคะ ค่ะอีกดอกนึงค่ะ ใส่ใบไม้ไปค่ะ ตะไคร้ค่ะ ทางน้ำไหลค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอยู่หมองนี้ค่ะ ออกตรงทางน้ำไหลเลยค่ะ ทางน้ำไหลอีกแล้วค่ะ โอ้ยจุ่มค่ะ ใกล้ๆกันเลยค่ะกับเก็บที่สาวคันเก็บเมื่อกี้ค่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ข้าวดินจ้ะ ค่ะ ข้าวดินค่ะ สาวคันยางไว้เด้อค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ฝนตกค่ะก็เลยต้องยางไว้ไว้ค่ะโทรศัพท์เปียกค่ะ ขอโทษขอโทษขออภัยเด้อค่ะ กะหลายเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะ ก็แดงค่ะ งามเลยค่ะ จังเทเลยค่ะ ก็แดงแล้วค่ะนี่ค่ะ มีซอกหลืบอีกแล้วค่ะ ดอกง่ายค่ะบักง่ายแล้วค่ะ ขาบักง่ายแล้วค่ะ ก็แดงค่ะ อยู่ในป่าเพชรค่ะ มีใครเห็นเนาะ อยู่ในป่าโพดค่ะ ในซอกในหลืบโพด มันก็เลยบ่เห็นค่ะ เลยเสร็จสาวคานซะ ดอกเดียวค่ะ ก็แดงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกตุ่มงามๆบ้านเฮาค่ะมาหาเห็ดคือกันค่ะ มาน้ำกันค่ะ หลายคนอยู่ด้วยค่ะคุณค่ะ ใต้ คอนไม้ค่ะบ้างดูนี่ค่ะ ใต้คอนอ้อ ใต้งะคอนไม้นะ มองบ่คักบ่เห็นเลย โอ้ผมดูค่ะกองงอกงอกอยู่ค่ะ นี่แต่เห็ดตาลูกค่ะ ของเขาจะเก็บไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะ กองเต็มอยู่ค่ะ สำคัญ มันอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ โอ้ขอโทษขออภัยเด้อค่ะกองมัวเบิดแล้วค่ะ น้ำถือค่ะถือน้ำเนาะ กองงอกงอกเลยค่ะ แต่เห็ด ตาลูกค่ะ อืม สะอ่อนเนาะค่ะ ดูค่ะหมูเดียวเด้อค่ะนี่ จุ่มเดียวเด้อค่ะนี่ อุ้ยปวดค่ะค่ะจุ่ม ตอนเก็บบ่เป็นตาแซ่บแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดออกมาน่ะแซ่บเด้อค่ะนี่ จุ่มเดียวค่ะ มือนี้สองคำไม่ได้ถือถุงมาด้วยค่ะ เอาไส้ใบตองค่ะ ตาโลค่ะ กำลังหน่อยๆก็เต็มอยู่ค่ะ ใส่มือหยุมหมดเลยค่ะ มันถึงน้ำฝนพลเปื่อยๆค่ะ พี่ค่ะ จุ่มอยู่ เม็ดสาคูไง ตอนเก็บบ่เป็นตะกินเลยเนาะค่ะ แต่พอไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ แซ่บมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของแซ่บค่ะ สาวโลนี่แซ่บมากเลยเด้อค่ะ สองคัน ว่ามันแซ่บค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะแต่สองคันว่าแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อืมเม็ดนี่ ตอนเก็บบ่เป็นตะกินเลยเนาะค่ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ค่ะ สองตะกร้าค่ะ กับ นี่ค่ะเห็ดตาโล่ค่ะ ก็ถือว่ามันเติบอยู่เนาะค่ะเห็ดตาโล่นี่ก็ตอนเก็บก็บ่น่ากินเนาะค่ะแต่พอไปล้างทำความสะอาดสะอาดแล้วก็ จะน่ากินค่ะค่ะก็ผลงานก็จะได้เป็นเห็ดไข่เห็ดขาวดินเห็ด ก่อเหลืองน้อยเห็ดนาแหล่เห็ดก่อแดงค่ะ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็ได้ย่างอวยอ้อมไก่คือเก่าหั่นล่ะค่ะก็คนก็หลายอยู่ค่ะผู้ใดผู้บ่ได้เนาะค่ะเฮ็ดมื้อนี้ก็ออกปะไปแล้วค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะเพื่อสาวอังคารจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ